เทียนหอมอโรม่าทำได้ง่ายๆจากไขถั่วเหลือง เทียนหอมอโรม่าเรียกได้ว่าเป็นเครื่องหอมยอดฮิตสำหรับตกแต่งและสร้างบรรยากาศผ่อนคลายภายในบ้านเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ยังสามารถนำไปต่อยอดทำขาย สร้างรายได้เสริมได้อีกด้วย วันนี้ Worldchemical Far East มีขั้นตอนการทำเทียนหอมอโรม่าแบบง่ายๆมาฝากกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกันนั้น รู้หรือไม่ นอกจากไขถั่วเหลืองแล้ว ยังมีวัสดุอื่นๆที่สามารถนำมาใช้ทำเทียนหอมได้อีกหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น พาราฟิน เป็นเทียนที่ได้รับความนิยมมาก ราคาถูก หาง่าย ผลิตจากน้ำมันดิบ ไม่มีกลิ่นเฉพาะ ได้กลิ่นหรือสีที่ชัดเจนตามต้องการ ขี้ผึ้ง เป็นวัสดุจากธรรมชาติ มีกลิ่นหอมในตัวเอง เหมาะสำหรับนำมาทำเทียนที่ไม่ต้องการตกแต่งสีมากนัก ไม่มีควัน ไม่มีเขม่า และยังสามารถช่วยฟอกอากาศได้ เทียนเล่มเก่า เป็นวัสดุง่ายๆ ที่ได้จากการรีไซเคิลเทียนเล่มเก่า เพียงแค่นำไส้เทียนเดิมออก แล้วนำมาละลายก็สามารถใช้ต่อได้เลย ไขถั่วเหลือง เป็นวัสดุจากธรรมชาติ ผลิตจากน้ำมันถั่วเหลือง ราคาค่อนข้างถูกกว่าเทียนออร์แกนิกชนิดอื่นๆ หาซื้อได้ง่าย เทียนที่ทำจากไขถั่วเหลืองมีการเผาไหม้ช้า ใช้งานได้นาน มีเขม่าวควันที่สะอาด และปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเมื่อสูดดม วัสดุอุปกรณ์การทำเทียนหอมก็จะมี มาถึงขั้นตอนการทำเทียนหอมจากไขถั่วเหลืองกันค่ะ ขั้นตอนการเตรียมไส้เทียน นำเชือกฝ้ายที่เตรียมไว้มาต้มให้เดือด จากนั้นนำไปผึ่งให้แห้งสนิท ขั้นตอนการทำเทียนหอม 1. ทำการละลายไขถั่วเหลือง โดยนำไขถั่วเหลืองมาใส่หม้อต้มทนความร้อน จากนั้นต้มไขถั่วเหลืองให้ละลาย แล้วคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ยกลงมาตั้งพักให้อุ่น 2. หยดน้ำมันหอมระเหยลงไป 4-5 หยด หรือตามความชอบ จากนั้นคนให้เข้ากัน 3. หยดสีเทียนลงไป โดยค่อยๆใส่สีทีละหยดจนกว่าจะได้สีที่ต้องการ และคนให้เข้ากัน 4. ค่อยๆเทไขถั่วเหลืองที่ต้มเรียบร้อยแล้วลงในภาชนะที่บรรจุเทียนที่เตรียมไว้ แล้วทิ้งไขถั่วเหลืองไว้ประมาณ 5 ชั่วโมง รอจนกว่าไขถั่วเหลืองจะแข็งตัว 5. เมื่อไขถั่วเหลืองแข็งตัวเรียบร้อยแล้ว นำกรรไกรมาตัดปลายเชือกที่ผูกไว้กับแท่งไม้ โดยให้ความยาวเชือกอยู่ต่ำกว่าปากภาชนะบรรจุเทียน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ง่ายๆเท่านี้ก็จะได้เทียนหอมอโรม่ามาไว้ใช้กันแล้วนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้า หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางต่างๆของทางร้านได้เลยนะคะ